อ่าอยากรู้ไหมครับว่า เจ้าทรายทะเลเนี่ยเอาไปผสมคอนกรีตได้หรือเปล่า มาดู สาม เหตุผลนะครับ ที่เราไม่ควรเอาทรายทะเลเนี่ย ไปผสมคอนกรีตก็คือเหตุผลที่หนึ่งก็คือ ทราย ที่มาจากทะเลเนี่ยมันจะมีการปนเปื้อนเยอะ อันที่สองก็คือขนาดของทรายเนี่ย ค่อนข้างจะละเอียดมาก ซึ่งตัวความละเอียดของทรายเนี่ยภาษาช่างเราเรียกว่าตัว Fineness Modulus หรือค่า เอฟ เอ็ม ซึ่ง Fineness Modulus น้อยก็คือทรายจะมีเม็ดเล็ก ในการผสมคอนกรีตเนี่ยเราต้องการทรายที่มีเม็ด ขนาดพอสมควรที่จะไปผสมคอนกรีต เพราะฉะนั้นในสเปคเขาจะกำหนดว่า เอฟ เอ็ม เนี่ยควรจะอยู่ ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ในประเด็นที่สามก็คือในตัวทรายเนี่ยจะมี เกลือหรือที่เราเรียกว่าโซเดียมคลอไรด์ ตัวคลอไรด์เนี่ยถ้าเราเอาทรายไปผสมในคอนกรีตเนี่ย ตัวคลอไรด์เนี่ยจะจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า ดูดความชื้นได้ดี เมื่อดูดความชื้นได้ดีปุ๊บเนี่ยเหล็กเนี่ย ที่อยู่ในคอนกรีตเนี่ยเมื่อเจอความชื้นมากๆเนี่ย ก็จะเป็นสนิมได้ เมื่อเหล็กเป็นสนิมก็จะเกิดการระเบิด แล้วก็ทำให้ความคงทนของคอนกรีตเนี่ยลดน้อยลง ใครคิดว่าคลิปนี้มีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์เท่าไหร่ครับ